อ่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าเดี๋ยวพาลูกค้าไปดูรถอีกคันหนึ่งครับ ไม่รู้ว่า จะจบไหมคันนี้ไหม ไปดูอีกคันหนึ่งเป็นรถในทีมงานเราเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไป ไปดูครับว่าจะเป็นรถ รถใคร รถในทีมงานเรา ไปดูครับแต่ก็ไม่อยากขายเหมือนเดิมนะคันนี้ก็ไม่ได้อยากขายนะ แต่ไปเดี๋ยวก็รู้ครับว่าสาเหตุทำไมถึงต้องขาย จะอยู่หรือไปมาดูกันคันไหนจะอยู่หรือไป นี่
มาดูก่อนแต่ว่าจะถาม
อืมมาดู
น่าจะมาดูก่อนเฉย
อืม ปาจิตทำอะไรปาจิต
ก็ต้องไปตรงนี้
เดี๋ยวมารอลุ้นกัน อ่าถึงแล้วครับ
เข้าไปได้นี่
เข้าไปไม่ได้หรอก
ทำไมไม่จอดตรงนั้นจอดได้
เดี๋ยวจอดตรงนี้สิ โอ้นี่สดไหมหรอ ไปเดี๋ยวลงไปดูกัน เป็นรถปากี้ครับ นี่เจ้าเดก้าตัวแรง เดี๋ยวลงไปดู อยู่ไหม โอ้ลงได้ไหมเนาะบัด โอ้ยโอ้ย ไม่ เจ้าสี่สิบห้า ป้าไปดูลูกเดินได้ไหมลุง
ไม่ได้มาดูสักทีเลย
ไม่ได้มาเลยมัวแต่อยากนี่ครับสาเหตุที่เรา
เขายังไม่ให้ลงน้ำหนักเยอะ
โอ้ขานี่เยอะ
ขา
ขับรถไม่เออโอ้
อยู่เนาะ
ขาตุนด้วยแหละ
อืม
ขออนุญาต
ผ่าตัดไปหลาย
ครับ
ถ่ายด้วยลุงด้า
รอบ
ถ่ายไหม
ครับ นี่ครับอาการไม่ได้มาเยี่ยมเลย
อืม
อืมไปไกลๆไปแล้วมั้ง
สาเหตุครับ เอาไว้ไม่ได้ขับเลย
เอาไว้ก็ไม่ได้ขับรถหกล้อก็ได้
ครับ มาไปดู
เอาไม้เท้า
เดินมาเดินมา
หนูแดดร้อนมานี่ลูก
นี่นะครับสา สาเหตุ
มา มานี่ หนูมามาอยู่ร่มๆ
นายแก้วอะไร เด็กน้อยตัดต้นไม้โดน หมวกนิดนึง
โดนจมูกมันปลอดภัย
<laughs> ลงได้ไหมลุง
ได้
อ๋อรถนี้ไปวิ่งกับเรนโจ้เหรอ
วันนั้นโจ้
เมื่อก่อนของไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กอยู่
อ๋อหนูพา
นู่นเลยครับผมซื้อมาจากไอ้บิ๊ก
อ๋อซื้อมาตรงไงที่แยกโคโค่
เออ แยกก็โพ
ใช่ไหมล่ะ
พากัดประมาณดองเลย
ผมซื้อต่อบิ๊กเลยนะไม่รู้ว่าตรงไหนหรอก
ที่แยก
เราครั้งสิบครั้งแล้ว
โคโค่
เราแต่เรายังยังใช้ใช้
โต
กระดูกละเอียดอะเนาะมันยากเลย
จ้ะ
มาไม่ได้มาสักที
ที่เลยเป็นโจรบ้านเนาะ อ๋อซื้อมาจาก โคโค่
ตรงปั๊มน้ำมันนะพี่
ครับผม
กลางเมืองสุด
เอ้ย
ขับรถอยู่ทุกปีทุกปี
เช้าก็
ปีนี้เรา
เรียนเรียนอยู่นู่น
ลูกก็กำลังเรียนด้วย
เอ้
ครับ
ยหนู
ปีเดียวกันนะดิลูกสาวเขาก็เรียนพยาบาลลูกสาวผมเรียนหมออยู่ชลบุรี
ครับ
โอ้เสียงอะไรเนาะเสียง
อืม กำลังใช้เงินน่ะ
กำลังใช้เงิน
โอ้
ก็หาไม่ได้
เร็วๆมา
รถก็จอดทีนี้
นั่นแหละผมเหมือนกันผมก็เสียงเหมือนเหนียวทุกวันนี้ เสียง
<laughs>
โอ้ดูรองเท้าลุงรองเท้าลุง
โอ้
ไปโอเค
อาศัย
ป้าลุงนั่นแหละเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวนั่นมา
มามาครับ
แล้วมีแล้วมีพวกร็อกกี้ไหม
ครับ